หลายคนมีคำถามถามพี่ปราเลยพี่ปลาพี่ปราพี่ปรา,ปราความดันโลหิตสูงอ่ะมันอันตรายไหมก็ยังเห็นเหมือนปกติทั่วไปแล้วเราจะต้องรู้จักเข้าใจมันอย่างไรวันนี้คลิปนี้มีคำตอบแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube ย t u y f พ s ทีฟิชเพจ l t h y ฟิชบายพี่ปราเพจคุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์ แล้วเรามาดูแลสุขภาพกันวันนี้คำที่เราสงสัยความดันโลหิตสูงเป็นอย่างไรคำตอบอยู่ในนี้แลยค่ะโรคความดันโลหิตสูงคือภาวะที่แรงดันของเลือดที่มีต่อผนังเลือดสูงโพอที่อาจจะทําให้เกิดโรคหัวใจต่างๆได้ในระยะยาวความดันโลหิตที่เราบ,บอกเลยแปรผันด้วยสองปัจจัยได้แก่ปริมาณเลือดที่ถูกปั๊มออกจากหัวใจแรงต้านการไหลเวียนของเลือดกําหนดด้วยความแคบของเส้นเลือด ถ้าปริมาณเลือดที่ทุกปั๊มออกจากหัวใจสูงขึ้นจะทําให้ความดันยิ่งสูงขึ้นถ้าเราเปลี่ยนปั๊มน้ําเป็นตัวที่ใหญ่ขึ้นโดยใช้ท่อขนาดเดิมยิ่งทําให้แรงดันในท่อสูงขึ้นถ้าเส้นเลือดแคบลงจะทําให้เกิดแรงต้านการไหลเวียนของเลือดเหมือนกับแรงดันในระบบการจ่ายน้ําในบ้านของเราถ้าเราไม่ทําความสะอาดท่อปริมาณตะโกนก็จะยิ่งมากขึ้น ทำให้ท่อแคบลงและเพิ่มแรงต้านการไหลเวียนของเลือดจนทาให้ความดันสูงขึ้นอาการของโรคความดันโลหิตสูงซึ่งบางคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่หลายปีอาจไม่มีอาการใดๆจนเกิดภาวะซี่ซ้อนที่ร้ายแหลกเช่นหัวใจหรือโรคหลอดเลือดสมองได้บางรายอาจจะมีการปวดหัวเลือดกำเดาไหลหายใจไม่ทัน ซึ่งอาการเหล่านี้ก็จะมีต่อเมื่อมีความดันสูงมากจนทำให้อยู่ในเกณฑ์อันตรายและเสียชีวิตได้คราวนี้เรามาดูเลยสาเหตุของโรคความดันโลหิตสูงมีอยู่เท่าไหร่และมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยสาเหตุของโรคความดันโลหิตสูงพี่ปราบอกเลยนะคะว่าความดันโลหิตสูงมีอยู่2แบบได้แก่ Pri m มา y h y p e r t e n s i o n คือความดันโลหิตสูงที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติจะพบในเวลาที่เราแก่ตัวลง และเ n คแคนเดอรี่ e ฮเปอรคือความดันโลหิตสูงที่เกิดจากโรคอื่นๆหรือผลข้างเคียงของการใช้ยาหรือการใช้ยาสิติดสำหรับคนที่อยู่ในประเภทนี้อาจจะมีความดันโลหิตสูงเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันความดันโลหิตสูงที่พี่ปราบ,บอกเลยเกิดจากโรคอื่นๆอาจจะหยุดหายใจขณะหลับปัญหาไตเนื้องอกในต่อมไตปัญหาไทรอยความปกติของเส้นเลือดตั้งแต่กำเนิดผลข้างเคียงของการใช้ยา ยาคุมยาแก้หวัดยาระบายยาแก้ปวดและอื่นๆรวมทั้งการดืม่มแอลกอฮอล์เราสามารถควบคุมความดันโลหิตสูงได้แต่เราไม่สามารถรักษาให้หายขาดอันนี้เป็นสิ่งที่สําคัญพี่ปราเมเรื่องเล่าลหลายคนเห็นว่าอุ๊คนที่เป็นความดันโลหิตสูงนี่เป็นเคสเกตหนึ่งที่พี่ปราเคยดูแลสมัยที่เป็นพยาบาลบางคนจะบอกพี่ปราหาความดันโลหิตสูงมันมองข้างนอกก็เหมือนคนปกติทั่วไปพี่ปราย้ําใช่เลยค่ะ แต่เรารู้ไหมว่าข้างในเราเวลาที่เราเกิดความเครียดเวลาที่เราทำงานหนักมากๆเวลาที่เรารู้สึกไม่สบายใจมันจะเกิดสิ่งนดินขึ้นมาคือความดันโลหิตมันจะสูงมากและเมื่อเกิดภาวะความดันโลหิตสูงมากๆสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังคือเราอาจจะเกิดภาวะที่เรียกว่าเส้นเลือดสมองแตกแตกีบตัน ก็มีเคสเกตหนึ่งที่เป็นเรื่องเราเขาก็มีความดันโลหิตสูงและรักษาไม่สม่ำเสมอนี่พี่ปยายาำและย้ำและย้ำใครที่เป็นความดันโลหิตสูงต้องรักษาตัวเองให้สม่ำเสมอวันนั้นเคสนี้เนี่ยเขากับเราว,ว่าเขาก็มาดูแลทําอะไรแบบเดินทําความสะอาดหน้าบ้านอยู่เพราะเขาเด็กทะเลาะกันเลือดเสียงดังมากและโดยปกติเ็าจะเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดมากๆ เขาก็ตะโกนให้เด็กหยุดแล้วเด็กก็ไม่หยุดเขาก็ตะโกนเสียงแบบไปเชื่อไหมคะในภาวะเคนนะย่นะความเครียดที่มีมากขึ้นก็ทําให้เส้นโรยในสมองเขาแตกเรียกว่าล้มลงทันทีภรรยาก็รีบพาส่งโรงพยาบาลสุดท้ายคน,ขยนาาไข้เป็นอัมาพาตไม่ใช่อัาพึกนะคะเป็นอัมพาตเลยไม่สามารถขยับัวได้พูดก็ไม่ได้เพราะเส้นโรยในสมองแตก แล้วก็รักษามาก็เรียกว่ารู้สึกโตแต่เป็นเหมือนผักก็คือรู้สึกโตทุกอย่างแต่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้รับรู้ทุกอย่างสุดท้ายคนใกล้เสียชีวิตพี่แพรอยากจะบอกทุกคนเลยนะคะโรคความดันโลหิตสูงที่เราเห็นเป็นปกติปกติเดินอยู่บนท้องถนนทั่วไปอันนั้นน่ะสิ่งที่เราต้องระมัดระวังมากๆก็คือการควบคุมความดันให้อยู่ในภาวะปกติดังเดิมเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีความดันโลหิตสูงอยู่ต้องไปพบแพทย์ ต้องทานยาสม่ำเสมอต้องดูแลสุขภาพของเราโดยเฉพาะไม่โกรธง่ายไม่หงดงิดง่ายอุู้แล้วแบบอะไรโกรธที่ขึ้นสมองอะไรเนี้ยอันตรายนะคะเรามาดูต่อกันเลยความดันโลหิตสูงอย่างที่พี่ปราบอกแล้วว่าความผิดปกติของเส้นเลือดตั้งแต่กําเนิดผลข้างเคียงขอนการใช้ยายาคุมยาแก้หวัดยาระบายยาแก้ปวดและอื่นๆรวมทั้งการดื่มแอลกอฮอล์ ถ้าเราควบคุมความดันโลหิตสูงได้บอกได้เลยว่าจะป้องกันความเสี่ยงต่างๆหลายอย่างและที่สําคัญความดันโลหิตสูงไม่สามารถรักษาให้หายขาดดังนั้นจึงจะเป็นต้องมีการป้องกันปัจจัยเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูงได้แก่อายุความดันโลหิตที่ยิ่งสูงและถ้าอายุมากขึ้นโดยเฉพาะพี่ปราบอกเลยเน้นมากๆในผู้ชายพันธุก,กรรม ผู้ที่มีบิดามารดาเป็นโรคความดันโลหิตสงูงมีแนวโน้มที่จะเกิดความดันโลหิตสงูงและที่สําคัญความอ้วนความอ้วนนี่ทําให้เกิดโรคต่างๆมากมายดีที่สุดเราต้องควบคุมน้าหนักดีที่สุดเราต้องควบคุมสุขภาพคือไม่อ้วนไม่ตามใจปากของเรากินทุกอย่างอร่อยไปหลดเลยกาแฟก็หวานหวานมันๆขนมหวานขนม,ขนม,มนชื่นต้องระวังมากๆและที่สำคัญการสูบบุหรี่การสูบบุหรี่ทำให้ความดันเลือดสูงขึ้นทันที และสามารถเป็นทำร้ายผนังเส้นเลือดจนทำให้ผนังเล็กลงเกลือโซเดียมโพเทสเซียมวิตามินดีโซเดียมมีหน้าที่กักน้ำไว้ใน,นร่างกายถ้ามีปริมาณน้ำมากเกินไปจะทำให้มีความดันสูงควรควบคุมให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมส่วนปริมาณวิตามินดีจะส่งผลต่อเอนไซม์ในไตที่ควบคุมความดันโลหิตแอลกอฮอล์การดื่มแอลกอฮอล์หนักๆในระยะยาวอาจทำให้หัวใจมีปัญหา ผู้ชายควรดืม่มไม่เกินสองแก้วต่อว,วันและผู้หญิงก็ไม่ควรเกินหนึ่งแก้วสำหรับภาวะไซซ้อนของความดันโลหิตสูงพี่ปราบอกเลยภาวะไกซ้อนที่สําคัญก็เกี่ยวเนื่องกับโรคหัวใจหัวใจเปน็นยวะที่สําคัญของร่างกายเรามาถ้าเกิดภาวะความดันโลหิตสูงมากๆก็เกิดอันตรายต่อหัวใจของเราเรามาดูซิว่าอันตรายนั้นเกิดขึ้นอย่างไรบ้างโรคหลอดเลือดสมองและอื่นๆเส้นเลือดสมองโปง่ปงพองผนานเส้นเลือดอ่อนตัวลง แล้วก็ผ่องผ่อนจนแตกได้หัวใจล้มเหลวพอมีความดันสูงหัวใจต้องทํางานหนักขึ้นเพื่อปั๊มเลือดไปทุกส่วนของร่างกายกล้ามเนื้อที่หัวใจจึงหนาขึ้นในระยะยาวหัวใจอาจไม่สามารถปรับตัวได้อีกจะไม่สามารถปั๊มเลือดไปส่งได้เพียงพอหรืออาจมีผลต่อการแปรตลงกล้ามเนื้อหัวใจโรคไตเสื่อมทําให้ไตถูกทําลายและไม่สามารถทํางานได้อย่างเต็มที่เพราะว่าเมตาบอลิซิสซินโดรมการ ที่ระบบเผาผลาญมีความผิดปกติหลายอยา่างไตรกลีเซอไรด์สูงไขมันในเลือดชนิด HDL ต่ำความดันโลหิตสูงมีน้ำตาลในเลือดสูงทำให้เป็นโรคเบาหวานโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองมีปัญหาในการจำและทำความเข้าใจทำให้ความสามารถในการคิดจดจำและเรียนรู้ต่ำลงความดันโลหิตสูงสามารถวัดด้วยเครื่องวัดความดันวัดที่ท่อนแขนส่วนบนมีสองค่าคือความดันช่วงบน systolic pressure หมายถึงเรีนดันเลือดขณะที่หัวใจบีบตัวซึ่งอาจจะสูงตามอายุอารมณ์ปริมาณการออกกำลังกายความดันช่วงล่าง d i แอ t เท i ิกเ e เชอร์หมายถึงแรงดันเลือดขณะหัวใจใคลายตัวการควบคุมโรคความดันโลหิตสูงการควบคุมโรคความดันโลหิตสูงนั้นสำคัญมากๆเลยที่เราจะต้องดูว่าความดันโลหิตสูงของเราไม่ควรเกินตัวบน140ตัวล่าง90 การรักษาความดันโลหิตสูงเพื่อควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติซึ่งมีทั้งการใช้ยาหรือการปรับเปลี่ยนควบคู่กันไปเลยนะคะการใช้ชีวิตเช่นลดอาหารเค็มออกกำลังกายสม่ำเสมอเลิกสบุหรี่ควบคุมปริมาณแอลกอฮอล์ควบคุมน้ำหนักและที่สำคัญเราจะต้องไปตรวจกับแพทย์เป็นประจำยาหยุดยาเองอันตรายมากๆเพราะว่าเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ ถึงตอนนี้แล้วหลายคนคงเข้าใจในเรื่องภาะวะความดันโลหิตสูงแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพกันและแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เรารักกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube ยู t t บ e พจที่ฟิชเพจที่ฟิชบายพี่ปราเพจคุณครูพี่ปรายูทูเบอร์ช่องคุณครูพี่ปรายูทูเบอร์เพื่อเป็นกันกำลังใจพิปราแล้วเรามาลุยก,กันเพื่อดูแลสุขภาพของเรา ตรียมตัวเข้าสู่ผู้ส่งยุค,คุณภาพผู้ส่งวัยคุณภาพมาเป็นเครื่องพวสุขภาพเดียวพี่ปราเชื่อพี่ปรานะคะ